ตอนนี้คงเห็นนะฮะ คงเห็นหน้าจอเนาะ อันนี้คือหน้าตาของแอปนะฮะ ไม่ว่าจะเปิดใน เครื่องโทรศัพท์ หรือว่าในคอมพิวเตอร์ก็จะเหมือนกันนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นเครื่องโทรศัพท์เนาะนะครับ ก็เรามาดูนะฮะ เราก็ มาคลิกที่ Home นะครับ แล้วก็มาคลิก Statement นะครับ นะฮะ มันก็จะโชว์มานะครับว่า นะฮะวันนี้เราอันนี้พอร์ต 2,000 นะครับนะฮะ อันนี้พอร์ต 2,000 นะครับ นะครับ วันนี้ชนะกี่หมายเขาบอกเลยครับ โปร่งใสชัดเจนนะครับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ทั้งหมด 20 ไม้ครับนะฮะในพอร์ตนี้ของผมนะพอร์ต 2,000 นะฮะ นะครับ แล้วก็ พอเราอันนี้เป็น today profit เนาะเป็น แต่ละไม้ที่ชนะวันนี้เรามาดู coin profit นะฮะ coin profit ก็จะบอกว่าเหรียญไหนที่ชนะนะครับ ก็มีชิบะนะฮะ 1.3 APE 1.8 CHZ 2.4 นะฮะ ก็มี CRV นะฮะ แล้วก็ Link นะครับ 2.5 นะครับ ได้เยอะที่สุดก็โซนะฮะได้เยอะที่สุดก็โซนะครับ Today Profit ก็จะบอกนะฮะเนี่ยเมื่อวานได้น้อยเองฮะเห็นไหม พอ 2,000 ได้แค่ 1.29 พอ 2,000 ได้แค่ 1.29 นะครับ แต่บาร์วันนี้แป๊บเดียวนะฮะยังไม่ถึง5 ทุ่มเลยก็มา 21 เหรียญนะครับ มันจะ มา มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่สภาพตลาดนะครับนะฮะ แล้วแต่สภาพตลาดนะครับ มากบ้างน้อยบ้างนะครับ แล้วแต่สภาพตลาดนะครับ ดังนั้นนะครับ อย่าไปซีเรียสมันเวลาวันไหนที่มันมาน้อยนะครับ เพราะว่า ราคามันจะเฉลี่ยทั้งเดือนนะครับ ราคามันจะถัวเฉลี่ยทั้งเดือน ที่ขั้นต่ำอยู่ที่วันละ 1% นะฮะหรือว่าเดือนละ 30% นั่นเอง เหมือนที่คุณจ๊อบว่าเมื่อกี้ถ้าคุณมีเงินล้านหนึ่งอ่ะ คุณเอามาทดสอบวางใน Binance คุณเฉยๆนะฮะ มันก็จะมีเงินงอกมา 300,000 นะครับ เงินงอกอยู่ที่ ไอ้พอร์ตของคุณ300,000นะฮะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยไม่ต้องโอนให้ใครนะครับ นี่ครับอันนี้คือของจริงเนาะนะฮะ นะครับ วันนี้20ไม้ชนะไปนะฮะเมื่อวานแค่ไม้2ไม้เพราะว่าปิดซ่อมบำรุงนะฮะ เมื่อวานทำการปิดซ่อมบำรุง อันนี้มาดูพอร์ตวินัยกำไรทบต้นนะครับนะฮะ พอร์ตวินัยกำไรทบต้นอย่างไรคือ เวลาเรา ใช้กับบอทนะฮะเราก็ต้องแยกนะฮะเพราะว่า บางทีบางคนมีความจำเป็นต้องใช้เงินเนาะ อาจจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ารถนะฮะเราก็แยก มาเปิดอีกพอร์ตหนึ่งนะอีกพอร์ตหนึ่งเราอาจจะใช้ชื่อคุณลูก คุณภรรยาคุณสามีเปิดอีกพอร์ตหนึ่งก็ได้นะฮะ เพื่อ จะได้ support นะฮะ support ค่าใช้จ่ายพอร์ตหนึ่งอีกพอร์ตหนึ่งก็เป็นพอร์ตวินัยกำไรทบต้นให้มันเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้คือตัวอย่างพอร์ตวินัยกำไรทบต้นนะครับพอร์ตนี้เริ่มต้นที่300เหรียญนะครับ เริ่มต้นที่300เหรียญนะครับแล้วก็นะฮะ เริ่มต้นที่300เหรียญนะครับ ทำกำไรมาแล้วทั้งหมด335เหรียญนะครับ นะฮะ เพราะว่า ผมเอากำไรนะฮะเอากำไรจาก ที่มันเทรดให้นะฮะ แล้วก็กำไรจากการทำตลาดเพิ่มเข้าไปนะปัจจุบันพอร์ตนี้มีมูลค่า900กว่าเหรียญนะครับ ปัจจุบันพอร์ตนี้มีมูลค่า900กว่าเหรียญนะฮะ ตกอยู่เดือนหนึ่งพอดีนะครับ เนี่ย938เหรียญนะฮะ มันจะบอกไว้ตรงเนี่ย Future Wallet Balance นะฮะเนาะ938เหรียญนะครับเนาะ มีดีๆอยู่ที่78เหรียญนะครับ หรือประมาณ 8% นะฮะ หรือประมาณ 8% นะครับ ซึ่งถือว่าไม่สูงมากนะครับ ถ้าคุณเคยเล่น เคยเทรด Forex กับประมาณ 40-50% นะครับ อันนี้ยังถือว่าต่ำมากนะครับเนาะ นะครับ แต่1เดือนอ่ะ จากการเทรด และการทำตลาดนะฮะ คุณสามารถเบิ้ลกำไรคุณมาได้ถึง 300% นะฮะใช่ไหม จาก300เป็น900เหรียญอ่ะ คุณว่าโอเคไหม และการตลาดก็ไม่ได้แบบทำแบบจะเป็นจะตายนะ การตลาดแค่ เรามีลิงก์ใช่ไหมเนี่ยเราไปที่ user นะฮะเนาะ แล้วก็ไปที่ invite friend นะฮะมันก็จะมีลิงก์ นะฮะ ทุกคนก็จะมีลิงก์ขึ้นมาแล้วก็ copy ลิงก์อย่างเงี้ย แล้วก็ส่งไปให้คนที่เรารู้จัก และไม่รู้จักตามโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะฮะแต่ส่งส่วนตัวนะอย่าส่งเป็นกลุ่ม ถ้าส่งเป็นกลุ่มท่านจะโดนเตะออกมานะฮะ เทคนิคคือส่งส่วนตัวนะ ตัวคอนเทนต์ที่ใช้ได้ดีนะฮะ win rate 100% AI Robot Win Rate 100% คอนเทนต์ตัวเนี้ยโดนใจอย่างมากนะฮะ คอนเทนต์ต่อมาคือนะฮะ เทรดปลอดภัย ในพอร์ตของตัวเองนะครับเนาะ คอนเทนต์ที่3ที่ได้ผลมากที่สุดก็คือนะฮะ กำไรเข้าพอร์ตตัวเองทุกวันสามารถถอนไปใช้ได้เลยนะฮะ มันเป็นความจริงครับ ตามนี้ครับนะฮะ ตามกำไรที่โชว์มานะครับนะฮะ เนี่ย ถ้าท่านจะเอาไปใช้นะสมมุติว่ามันไม่ใช่พอร์ตวินัยกำไรช่วงต้นนะ335เหรียญนะท่านถอนออกไปได้เลยครับ ท่านถอนในจำนวนนี้ได้เลยนะฮะ เพราะอะไรครับ เพราะว่า มันเป็นกำไรที่ไม่กระทบกับเงินต้น เงินต้นมันก็อยู่ตามเนี่ยฮะ ตามส่วนต่างๆที่มันติดลบอยู่นะฮะตามไม้ต่างๆที่มันเปิด hedging คานอยู่นะครับ เราไม่เอาต้นไปเราไม่เอาต้นทุนไปต้นทุนเปรียบเสมือน ห่านนะห่านทองคำ ถ้าเราไม่ฆ่าแม่ห่าน มันก็จะไข่เป็นไข่ทองคำให้เราได้ชมเชยได้กินทุกวันนะแต่เมื่อไรเราเอาต้นทุนไปใช้นะครับ แม่ห่านตัวนี้ก็จะตายไปเราก็จะ อดได้ไข่ห่านทองคำนะฮะ จำไว้นะฮะ ถ้าท่านจะเอาไปใช้จำเป็นจริงๆก็เอากำไรไปใช้นะฮะ ดังนั้น โค้ชถึงแนะนำทุกคนว่า ให้แยกพอร์ตนะฮะให้แยกพอร์ตออกไปเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับเนาะให้แยกพอร์ตออกไปเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับ อย่าเอาปะปนกันพอร์ตไหนกินพอร์ตไหนใช้ พอร์ตไหนสะสมแยกออกจากกันให้ชัดเจนนะครับแล้ว ไม่ถึงปีก็สัก 4-5 เดือนท่านจะเห็นเป็นรูปธรรมเลยเพราะว่ารายได้จากตัวเนี้ยมันเข้ามาทุกวัน วันละ 1% ปีหนึ่งเดือนหนึ่ง 30% นะครับไม่ใช่น้อยๆครับนะฮะและมันสามารถพิสูจน์ได้เลยตั้งแต่วันแรก ที่เรา connect ไปนะฮะ หลายท่านไม่เชื่อแต่พอเชื่อมต่อเสร็จ จาก100 เหรียญตอนนี้บางคนก็10,000 เหรียญบางคนก็20,000 เหรียญผมไม่ได้ตามเลยนะผมไม่ได้โทรเลยนะฮะ อยู่มาวันหนึ่งก็ เอ๊ะมันมี ส่วนแบ่งค่าแก๊สเข้ามาเอ๊ะทำไมมันเข้ามาตั้ง100 กว่า เข้าไปเช็คดูอ้าวสงสัยคนนี้เพิ่มทุนแน่ ก็เลย ไลน์ไปถามดูจริงๆด้วยครับ บอกพี่เพิ่มเท่าไหร่เพิ่ม10,000นะฮะ แล้วก็ ตอนก่อนประชุมเนี่ยก็บอกเดี๋ยวผมเพิ่มอีก10,000นะบอก ผมก็บอกว่าอย่าไปกู้หนี้ยืมสินมานะฮะ แค่นี้พี่ก็รับแล้วก็ เป็นทบต้นไปเดี๋ยวมันก็โตเองเขาบอกเป็นเงินเย็นเงินเขาเก็บไว้นะฮะ เขาเป็นเงินเย็นเงินเก็บไว้นะฮะแล้วเขามั่นใจตัวเนี้ยแล้วก็เขาไม่ได้โอนให้ใครนะครับเนาะ เขาไม่ได้โอนให้ใครเขาก็ได้มาเก็บบางส่วนแล้วแล้วเขาก็ เพิ่มนะเพราะเขามั่นใจตัวนี้นะฮะอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะ ดังนั้นเราบอกได้เลยว่า ที่นี่ มีความปลอดภัยสูงนะฮะ เพราะว่าท่านเทรดในพอร์ตของท่านเองนะฮะท่านไม่ได้เอาโอนเงินให้ใครนะแล้วก็ได้มากได้น้อยแล้วแต่ท่านนะครับเนาะแล้วแต่ศึกษา ดูเทคนิคที่โค้ชส่งให้ทีมงานส่งให้ผู้นำท่านอื่นบอกเนาะ แล้วก็ศึกษาหาความรู้กันในห้อง รวมและห้องผู้นำถามมาเต็มที่เลยก็ตอบ ทุกครั้งทุกวันอยู่แล้วนะฮะก็จะมีแอดมินคอยดูแลนะแล้วก็โค้ชคอยดูแลด้วยนะครับเนาะ นะครับของจริงเปิดให้กันดูนะฮะ ในส่วนตัวอื่นนะฮะ อย่างตัวนี้ฮะจะมีคำว่า ถัดจากคำว่า future เนี่ยฮะ ก็จะมีคำว่า transaction history มันก็จะบอกนะ ไอ้ไม้ที่มันปิดไปแล้วนะ close นะที่เป็นกำไรเรานะฮะ transaction history นะ เขาก็จะบอกไปนะฮะ ไม้ที่กำลังเปิดอยู่ open นะฮะ นะครับ นะ ไม้ที่เคลียร์นะฮะคำว่าเคลียร์หมายถึงเคยเป็นไม้ที่ติดลบมาก่อนแล้วก็ พอจังหวะ ราคามันมาทางนั้น robot มันก็เปิดเบิ้ลไปนะเบิ้ลจนชนะแล้วก็ปิดไปพร้อมกับชัยชนะ win rate 100% นั่นเองนะคำว่าเคลียร์เนี่ยนะเป็นไม้ที่เคยติดลบก่อนนะฮะที่เขาเปิด hedging คานไว้ แล้วก็ พอถึงจังหวะที่ robot เขาเบิ้ลไม้มาฮะ พอชนะจากติดลบไปเขาก็ปิดไปเลยเขาเรียกว่าเคลียร์นะฮะ มันจะมีอยู่ open เปิดไม้อยู่ ไม้ที่เคลียร์แล้วไม้ที่ปิดไปแล้ว นะฮะ ค่อยๆศึกษาดูนะฮะแต่อย่าไป รู้ให้ได้จะเป็นจะตายเกิดจากอะไรค่อยๆศึกษาครับนะฮะเนาะเพราะว่าผมอยากให้ทุกท่านอ่ะ ตื่นเช้ามาทำอะไรครับ จิบกาแฟแล้วดูกำไรอย่างเดียวพอละฮะ แล้วก็ส่งต่อเรื่องดีงามพวกนี้ให้คนที่ท่านรู้จัก ท่านรักนะฮะหรือว่าเพื่อนฝูงตามในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ อย่างน้อยของเราก็ของจริงนะฮะ ของเราก็ของจริงสามารถพิสูจน์ทราบได้แล้วก็ มันไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร นะฮะเพราะว่ามันจะแตกต่างจากแชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่นี่คุณต้องโอนเงินไปให้บริษัท มีข้อกำหนดว่า กี่วันกี่วันถึงจะถอนออกได้ มีการให้ เปอร์เซ็นต์หรือกำไรที่ชัดเจนนะฮะ อันนั้นแหละแชร์ลูกโซ่ครับ บริษัทปิดเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยเมื่อนั้นนะฮะอาจจะต้องไป มีคนมาหานะฮะเนาะ มีคนมาหาเชิญตัวไปอะไรเงี้ยนะฮะเนาะ แต่ของเราชัวร์แน่นอนครับนะฮะเพราะว่า หนึ่งพอร์ตเราพอร์ตใครพอร์ตมันไม่มีใครยุ่งใครนะฮะ อันดับที่สองคือนะฮะ เมื่อ มีกำไรก็บริษัทก็แบ่งตามสัดส่วนไปนะฮะ robot ก็ใช้ฟรีนะฮะ ดังนั้นโปร่งใส 100% นะครับ